สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดีตอนเช้าครับที่อำเภอปักธงชัยครับ ไปเมื่อวานกับพี่ท็อปครับ ไปส่งดำที่อยุธยาบางปะอินครับ แล้วก็ตีรถกลับมา แล้วก็ตีรถกลับมา อ่า ปราจีนบุรีครับ นี่แหละมาเจ้าโรโบคอปครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูตอนกลางวันครับ ตอนเช้า เออ พามาดูตอนเช้าครับ ตอนแดดออกนะ โอ้ ตีรถไปรถมาครับ ทีแรก จะไปวังน้อยนะ จะกลับไปวังน้อยครับ แต่เอาไปเอามาก็ ไม่กลับไปแล้ว กลับบ้านเลย อยู่กับเจ้าเบนเทนครับ รถสไลด์พี่ท็อป ผมก็ขับตั้งแต่ สีดา จนมาถึงอยุธยา แล้วก็เอาดำสิบล้อลง แล้วก็ขับมาถึงปราจีนครับ นครนายกปราจีนบุรี โอ้โห โคตรเหนื่อยเลย มาสามคนครับ มีพี่ท็อปแล้วก็แอมแล้วก็ผม นี่แหละ มาถึงนี่ก็ มาถึงที่พักก็ประมาณ เที่ยงคืนครับ เกือบจะเที่ยงคืน นี่แหละ สวยไหมสวยไหม อันนี้ก็สไลด์ลงไว้ก่อนครับ เพราะว่าน้ำหนักมันจะกดลงเพลาเยอะเกินไป เดี๋ยวทำให้รถ ยางแตกได้ พี่ท็อปแกว่าอย่างนี้นะ นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวพามาดูโรบอคอปครับใกล้ๆ สีตอน ตอนเช้ากับสีตอนกลางคืนมันก็ ชัดกว่ากันนะนี่ เห็นไหม โอ้แนบลายได้สวยมากเลย เนี่ยไอ้นี่สีนี่สวยนี่ นี่ผมชอบมากเลยสีเนี่ย สวยมากครับ สวยมากสวยมาก ก็จะกลับเลยนะ ก็จะกลับเลยครับ ก็จะตีรถกลับเลย ก็จะตีรถกลับเลย คันนี้เป็นสองสี่นะครับ หก เอช เค สองสี่ศูนย์ คอมเร็ว เนี่ยแกเอากากเพชรมาใส่อย่างเงี้ย กากเพชรสีบอลน่ะ อะไรวะเนี่ย เนี่ย แนบลายสวยมาก นี่ผมชอบ ผมชอบแบบที่ไม่มีกากเพชรอ่ะ อันนี้มีกากเพชรใช่ไหม แต่อันนี้ไม่มีกากเพชรเนี่ย ไอ้ไม่มีกากเพชรนี่สวยครับ นี่สีแบบเงามากอ่ะ เห็นพี่ท็อปแบบว่าแกพ่นเลกเกอร์หนามาก นี่เงามากเลย เงาสุดๆอ่ะ อื้อหือ ผมก็มาตรวจความเรียบร้อยครับตรวจลอก ตรวจลอกทุกตัวครับว่ามันอยู่ไหม ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะที่ผมขับรถสไลด์ครับ โดนพี่ท็อปบ่นตลอดทางครับ <laughs> อ๋อผมไม่เคยขับรถสไลด์นะ อ่าเพราะว่าผมผมก็ไม่เคยขับรถสไลด์เหมือนกัน โดนพี่ท็อปบ่นตลอดทางเลยครับ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็ขับอย่างนั้นแล้วก็ขับอย่างนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้พี่ท็อปไลฟ์สดอยู่เวลาผมขับรถนะ เพราะคุณจะขำมากเลยนะ โอ้โหยังฉ่ำอ่ะ ดูอ่ะ ยังฉ่ำครับพ่นสีดำอย่างฉ่ำเลยอ่ะ โอ้โห พ่นทุกตัว พ่นอย่างฉ่ำอ่ะ อือหือ ก็ใครสนใจก็ติดต่อพี่ท็อปได้นะครับคันนี้ขายนะครับ เห็นแกเดิมๆเห็นแกพูดว่าเดิมๆก็ อยู่ที่เก้าแสนแปดมั้ง แต่ถ้า จัดเต็มก็อยู่ประมาณ ล้าน ล้านเท่าไหร่นี่แหละ ติดต่อพี่ท็อปได้เลยนะ ใครสนใจครับก็ติดต่อพี่ท็อปได้เลยคันนี้จะเป็นกระทะอ่าอลูมิเนียมนะครับกระทะนี้ก็จะเปลี่ยนออก ก็จะทำเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ จะมีอลูมิเนียมหน้าหลังข้างในจะเป็นเหล็กนะครับจะเป็นกระทะเหล็ก แหนบก็จะเสริมให้นะครับ ถ้าแบบจัดเต็มนะ นะครับนี่สวยมากเลยคันนี้ เนี่ยโอ้กากเพชร ข้างหลัง นี่ไอเซเลนอยยิงดัมนี่เซเลนอยยิงดัม ก็ทีแรกมันมีปัญหานะครับมันมีปัญหาว่าลมไม่เข้าถัง ก็จะเอากลับวังน้อย ลมไม่เข้าถังแล้วก็จะเอากลับวังน้อยไปให้ช่างเขาดู ทีนี้ช่างสีเขาบอกว่ามันได้แล้วพี่ก็เลยตีรถกลับมาเลยครับตีรถกลับบ้านเลย ไม่ได้โอ้นี่ก็นี่ก็ไม่ลอก โอ้ยช่างเนาะช่าง อันนี้ก็ไม่ลอกออกครับแกรีบดูดู ดูแกรีบครับแกไม่ลอกอันนี้ออก นี่ นี่แกไม่ลอกแล้วลอกเอง นี่ครับ นี่แหละ อันนี้ก็เจ้าเบนเทนครับวิ่งดีมากเลยนะ รถอะไรไม่รู้วิ่งโคตรดีมากเลย ผมขับยังติดมือเลยครับปื๊ดปื๊ดปาดปาดปื๊ดปื๊ดปาดปาดเลย เดี๋ยวดูมุมหน้ากัน โอ้ ยังสวยว่ะ อ่ะครับตอนนี้ก็มาถึงโคราชแล้ว อยู่ปั๊มน้ำมัน โคราชครับ มาตรวจเช็คครับ แน่นไหม <laughs> ฟ้าหน่ะมันยุน ฟ้าหน่ะมันยุน ไปพี่ทอมมาแล้ว ตอนนี้ก็อยู่อู่ช่างเจครับ มาดูเจ้า นารุโตะ เฮ้ นะครับ โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากขับรถเหนื่อยมาก พี่ท็อปขับช่วยผมนิดเดียวเองนอกนั้นมีแต่ผมขับคนเดียวเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว นี่ครับสวยไหม อันนั้นนารุโตะครับเจ้านารุโตะนารุโตะสีเขียวสีเขียวนี้ก็สวยนะ ต้องเอาไปใส่ผ้าบงผ้าใบครับ ก็ถ้าเอาไปแบบไม่แต่งไม่เยอะก็ เก้าแสนแปดนะครับถ้าแบบแต่งเต็มจริงๆก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ พี่ท็อปจัดให้เลยเต็มๆเลย ล้อจะเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ โอเคครับ ก็ เพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ